7 วิธีตกปลายังไงให้ปลอดภัยมาดูกัน ไป สวัสดีทุกคนสวัสดีน้องๆหนูๆที่ชอบในการตกปลานะครับ วันนี้ครูบ่าวนะครับมาแนะนำทุกคนนะครับเกี่ยวกับการตกปลาการตกปลาถึงแม้ว่าเป็นเรื่องสนุกนะครับและก็เป็นเรื่องที่เด็กๆหนูๆชอบกันมากนะครับแต่ต้องมีความระมัดระวังเป็นอย่างมากนะครับวันนี้จะบอก7วิธีนะครับว่าเราไปตกปลานั้นต้องระวังอะไรกันบ้าง ข้อแรกนะครับเกี่ยวกับตาเบ็ดตกปลานะครับตาเบ็ดตกปลานะครับถือว่าเป็นของที่มีความคมแหลมและสามารถที่จะติดนะติดได้กับทุกสิ่งที่ มันเกี่ยวมานะครับไม่ว่าจะร่างกายเสื้อผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ การตีเหยื่อปลอมก็เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าตาเบ็ดมันอยู่ในตัวกบยางนะครับ นี่มาดูตัวอย่างนะของน้องนะ ขอดูตาเบ็ดหน่อย นี่นะตาเบ็ดมันอยู่ในกบยางก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าหากว่ามันยุบเข้าไปนะครับตัวตาเบ็ดเนี่ยมันสามารถไปเกี่ยวได้เพราะนั้นเวลาเราตีเบ็ดนะครับ ถ้าหากว่ายืนใกล้กันอย่างนี้ไม่ได้ต้องยืนห่างห่างนะครับ ห่างกันนะครับประมาณสัก 5-6 เมตร แล้วก็ดูคนข้างหลังให้ดีนะอย่ามีคนข้างหลัง นะใครที่ไปดูก็ตกปลานะอย่ายืนใกล้คนตกปลาเป็นอันขาดนะครับเพราะคนตกปลานั้นเขามุ่งแต่ดู ในน้ำอย่างเดียวนะคนที่ไปดูนั้นอยู่ห่างไว้นะอย่างน้อยประมาณ 5-6 เมตรนะเพราะแรงเหวี่ยงของเบ็ดเนี่ยมันอาจไปเกี่ยวได้นะครับข้อที่2เรื่องสถานที่รกร้างนะครับก็เป็นที่หนึ่งเหมือนกันถ้าหากว่ารกร้างเกินไปอาจจะมีสัตว์มีพิษได้ข้อที่3นะครับริมถนนนะริมถนนริมทางนะรถสัญจรผ่านไปมาเนี่ยเราอาจจะ ตกปลาเพลินนะรถกลับไปกลับมาเราวัดปลาบางทีนะขึ้นมาบนถนนรถก็ขับด้วยความเร็วบางทีก็อาจจะ เฉี่ยวชนเราได้เพราะนั้นการตกปลาต้องหาที่ทำเลดีๆนะครับข้อต่อไปนะตกปลาเวลาฝนตกเนี่ยห้ามตกเด็ดขาดนะครับเพราะว่า คันเบ็ดของเราอาจจะเป็นสื่อนำไฟฟ้าได้นะอาจจะเกิดฟ้าผ่าฟ้าร้องก็ได้นะครับเวลาฝนตกห้ามเป็นอันขาดข้อต่อไปนะครับเวลาตกปลาใกล้กับน้ำลึกๆนะเราอาจจะลื่นไถลตกไปได้นะต้องระมัดระวังนะครับยืนบนตลิ่งให้ดี ข้อต่อไปนะครับอย่าตกปลาใกล้กับสายไฟหรือสายสัญญาณโทรศัพท์นะที่โล่งกว้างๆนะสามารถตีได้ง่ายๆอาจจะไปเกี่ยวสายไฟนะและก็อาจจะเกิดไฟฟ้าช็อตได้ และก็สุดท้ายนะครับ อย่าไปตกปลาในที่เปลี่ยวๆนะที่เปลี่ยวๆที่รกร้างไม่มีผู้คนสัญจรไปมาอาจจะ มีโจร ขโมยได้หรือว่าที่ที่รกร้าง ว่างเปล่าน่ากลัวอย่างนี้อาจจะโดนผีหลอกได้ก็โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับฝากน้องๆหนูๆที่ชอบในการตกปลานะครับโปรดระมัดระวังนะครับ หากไม่ปลอดภัยไม่ต้องตกดีกว่าแต่ถ้าปลอดภัยนะครับจัดไปเลยสวย